มาก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะไปดู บ้านคู่อริฮะ ตอนนี้เนี่ยเห็นบ้านเพิ่มขึ้นมานะ ผมก็จะไปดูสักหน่อย ทำอะไรกันวะ ทำอะไรวะนั่น เอาเฮ้ยหายไปละ เฮ้ย เอาวะ ทำอะไรวะ ไปดูดีกว่า ทำอะไรของนาย เออมันเอากล่องมาตั้งไว้ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เอามาจะย้ายของหรือว่าอะไรวะ มีของปะวะ เฮ้ย เอา ไปไหนแล้ววะ โคตรไวเลย อืมตั้งไม่ได้ ไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนเรายิง ไม่โดนมันนะไม่ตายเลย เอออะไรวะ ของสิ ว้าว อ้าวไม่เก็บไม่ได้วะ ปอดเต็มแน่เลย ทิ้งของกัน อื้อหือน้ำเพียบเลย มา เฮ้ย มาสิ อะไรของนายวะเนี่ย ขโมยของเลย เอ้าเฮ้ย บั๊กเหรอ ทำไมเก็บไม่ได้อะ บั๊กแน่เลย นี่เก็บไม่ได้ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะ มาสร้างบ้านตรงนี้ มาสองตัวเลย อะไรกันนี่ อะไรของพวกนาย เฮ้ย เอาวะ มันตีเราอะ เอาเฮ้ย โดนได้ไงวะ เอา เอาแล้ว เจอของดีแล้ว ตัวนี้เลย ตีใกล้แล้วเพื่อน แม่กัดจะเนียนอยู่แล้วเชียว ไม่เนียนเพื่อน ไปเรียนมาใหม่ ไอตัวนี้ไม่ใช่นะ โอ้ เราจะไม่ทำร้ายนายเพื่อนถ้านายไม่ทำอะไรเรา เนี่ย ออกมาทำไม นั่นไง
Nope. Nope. Nope.
โอ้โหยิงอะไรกันวะเนี่ย ดูศพหน่อย ศพโปรหน่อย ผ้าพันแผล กับผ้าพันแผลกัน ก็ไปดีกว่าครับ มา โต๊ะช่างกันดีกว่า ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปง้อเพื่อนเลยนะ เพื่อนผมก็โอ้ ออนบ้างไม่ออนบ้างนะ มาทีไรก็ ไม่ออนตลอดเลย เก็บของกัน มา เดี๋ยวเวลาเลทแล้วเพื่อนๆ ไปออกล่ากันดีกว่า หาของเข้าบ้านนะ เล่นมาสามสี่วันแล้วนะยังไม่มีระเบิดไดนาไมต์ซีโฟเลย เพื่อนก็ เงียบกริบ ไป ผมก็เล่นคนเดียวอีกเช่นเคยฮะ ไม่เห็นมีใครทักแชทมาเลย มาบ้านนี้เลทหรือยัง ยัง เราก็ต้องเลทฮะ มา ลูกหนึ่งก่อนจัดเลย ไม่แตะอีกลูกหนึ่ง ไม่ดีกว่า เปลือง ไม่สับเขาให้ เราต้องเลทนะเพราะว่า มันมี พวก แบบ อะไรอะ ชอบแคะ มองไปทางไหนก็โดนแคะหมดเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย สามสหายไวโจ มีของไหมขอดูหน่อย โอ้โหนึกว่าจะมีปืน เอาหมดครับเวลานี้ นี่คือการปล้น โอ้ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ไม่มีอะไรเลย เหมือนจะน้องสาว นี่ โอ้โห สามคนไม่มีอะไรเลย ไปต่อดีกว่า อ่าฮ่ามีบ้านข้างหน้า โอ้บ้านใหญ่นะเนี่ย โดนเลดยังวะ ก็มาเลดเอามันนะ เจอคนก็ต้องบวกกันนะ ถ้าไม่เจอกันแล้วไป โลใครอยู่ไหม ข้างในเป็นหินนะ ประตูจัดประตูเลย นี่ นี่ข้างในเป็นหินนะ ชั้นสอง ว้าบอ๋อโห เหล็กทั้งดุ้นเลย เอาดีไหมเนี่ย จัดเลย อือฮึนิดเดียว จัดอีกชุด นี่ไม่แตกให้มันรู้ไป อ่าฮะอีกชุด เหลือครึ่งหนึ่ง มา โอ้โห ประมาณสี่ลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มา หวังว่าจะมีของดีนะ อือหือกล่องไม้เต็มเลย มีตู้ไม่ล็อกด้วย เอาหมดครับนาทีนี้ โอ้มีชั้นสองด้วยวะ ชั้นสองมีของปะวะ ว้าวเหล็ก สปริงด้วยผ้าพันแผลด้วย กระเป๋าเต็ม มีอะไรก็ยัดขึ้นไปไม่เอาอะ ว้าวแจ๋วอยู่นะ เหล็ก อะไรเหล็กเต็มเลย โอ้ เหล็ก โอ้กำมะถัน ว้าวถือว่าคุ้มนะบ้านนี้เนี่ย โอ้เหล็ก เปิดเต็มอีกแล้ว หนังสัตว์ เก็บให้หมดเลย ข้ามอะไรเยอะแยะตัวปิว โอ้ชั้นสองว่ะ ขึ้นไงวะ หาที่ขึ้นกัน ฉลาดนะเนี่ย ทำบันไดไม้นะ เลดบันไดไม้ก็แตกนะ มันขึ้นได้ปะวะปีนบิว น่าจะได้ลองดูกัน จัดของแป๊บ ยาลงมาเก็บมา มา จัดไปก่อนหนึ่งลูก หวังว่าจะไม่โดนบิวนะ โอ้โห โดนจนได้ ตรงนี้น่าจะไม่โดนนะ ขยับนะ นี่ โดนบิวไหม โอ้ โดนนิดนึงว่ะ มา อีกสักลูกน่าจะแตกนะ นี่ โอ้โห แตกยากจังวะ อือหือ โดนบิวซะด้วย ตรงนี้แหละ กะจะปีนบิวขึ้นไปนะ โอ้โห ฝั่งโน้นไม่แตก อะไรวะข้างบน โต๊ะเรียน โต๊ะครับ ผมมองไม่เห็นว่ะ โอเค ไม่เห็น เนี่ย ตกโต๊ะเรียนแน่ โต๊ะครับ โอเค ไปดีกว่า หาบ้านใหม่ เอาเฮ้ย เอาแล้ว โดนเล่นซะแล้ว ไอ้ตัวนี้ มาป่วนผมประจำ ผมรู้บ้านมันนะ มันก็รู้บ้านผมนะ อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย เหมือนจะรู้ตัว อือหือ พังยับ ปิดเลย ไปซ่อมก่อนฮะ ถ้าผมไม่ออนนี่ มันต้องมาเลทแตกแน่ๆเลย เก็บของก่อนครับ เก็บไปเลย กล้าดียังไงมากระตุกหนวดเสือ แย่มาก็ต้องแย่กลับ ไม่โกงนะ เผาของก่อนแป๊บ ขอมาก็จัดให้ ถ้าผมมี ซี โฟร์ หรือ ไดนาไมต์สัก หน่อยนี่น่าจะดีนะ มีแต่ระเบิดน้ำมันก็ ระเบิดน้ำมันนี่แหละ มาแย่เราเราก็แย่กลับได้ ปะ ไปเอาคืนนะ เอาพอหนุกหนุกมันมันก็พอ แตกก็แตกไม่แตกก็แล้วไป กล้ามาบึ้มบ้านเรานะ เราก็ต้องกล้าไปบึ้มบ้านมันคืนเหมือนกัน ก็ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะ มันก็มาป่วนผมอะ มาขอมาก็จัดให้ เรามาแล้วเพื่อน อ้าวไม่ตั้งไม่ได้วะ ตั้งไม่ได้ นะก็ไม่เป็นไรครับ หาวิธีอื่นดู สร้างอะไรเยอะแยะวะเนี่ย อ่ะตรงนี้น่าจะได้นะ ตรงนี้เหนื่อยนะ ไหนฉันวะ ตรงนี้แหละ จัดเลย มาเพื่อน เรามาตามคำขอแล้ว ออกมาหาเราหน่อย ไม่ออกเราก็จะบึ้มไปเรื่อยๆ มันไม่อยู่บ้านหรอ มันไปไหนของมันเนี่ย เจ็ดสิบห้านะ อยู่ในเพื่อน เรามาหานายแล้ว มีคนมาเลทนะ เลทดีไหมเนี่ย ไม่ดีกว่า นี่บ้านเขา เหล็กน่าจะอยู่ข้างหลังนะ ก็ เปิดไปเลย ผมรู้ว่ามันอยู่ชั้นใน จะออกมาไหมเพื่อน ออกมาเซ่ ไปเปิดบ้านเรายังระเบิดได้เลย ออกไหม มันไม่อยู่ว่ะ นี่มันอยู่นะ เออ ออกมาสิพวก นายไปปึ้มบ้านเราอ่ะ ฮะ ออกมาเซ่ เอ๊ะมันไม่ออกว่ะ ไอ้ยามันไม่ออก มาสิพวก มาเจอกันหน่อย ไม่ออกใช่ไหม ออกไม่ออก ไม่ออกกันบึ้มต่อนะ อือหือ ไม่ออกเหรอ ออกมา ไม่ออกเบิด เบิดอย่างเดียว อืม บังอาจไประเบิดบ้านเรานะ ก็มาระเบิดคืนแล้วนะ ไม่โกงนะ เปิดมาก็ระเบิดกลับนะ นี่ บึมต่อเลย ออกมาสิพวก เรามาหานายถึงที่แล้วเนี่ย โอ้ รอซ่อมแน่เลย ซ่อมได้ก็ซ่อมไป นี่เลดเอามัน ออกมาสิพวก ออกมาเจอกันหน่อย โอ้โห เขาไม่ออกนะ ก็ไปดีกว่าครับ เออ ก็ ผมก็เล่นคนเดียวอีกเช่นเคยครับ เพื่อนก็ไม่ออนนะ อะไรกันเนี่ย ฟาร์มของคนเดียว ทั้งวันเลยนะ ก็ กันบ้านก็ยากหน่อยนิดนึง มาหลายคนหน่อยก็ เบาแรงนะ ช่วยกันฟาร์มก็น่าจะเร็ว นี่ผมฟาร์มคนเดียวอะ ดูบ้านเพื่อนสิ เป็นหินกับไม้อยู่เลยนี่บ้านผมนะ โอ้โห เมื่อไหร่นายจะออนวันนี้ นะ ก็ตามนั้นเลยฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็สนุกกันบ้างหรือเปล่า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือติดตามผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ก็จะทำคลิปสนุกๆมาให้ดูนะ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฮะ เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ